ครับ คุณพ่อเนี่ยได้สำนึกในความผิด ว่าเรื่องแรกสำคัญที่สุดสำหรับชีวิตของท่านเนี่ยก็คือว่า ท่านเป็นข้าราชการทหาร แต่ท่านได้ เสียน้ำพิพัฒน์สัตยา ต่อพระมหากษัตริย์ ประการต่อไปเนี่ยนะครับท่านเป็นกรรมการในการตรวจสอบทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ย ท่านก็ได้ทำเรื่องบางเรื่องที่ไม่บังควร
การเรียกร้องนะครับ democracy หรือประชาธิปไตย ของคณะราษฎร 63 ณ ปัจจุบันก็ยอมรับเช่นกันนะว่าปัจจุบันได้เห็นเชิงประจักษ์กันแล้วว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องจริงไม่ได้มีการเรียกร้องประชาธิปไตยสุดท้ายเรียกร้องให้เปลี่ยนแปลงประเทศนี้กลายเป็นคอมมิวนิสต์ ดังที่ปีดีได้มีเคยวางหลักคิดไว้ตั้งแต่ต้น หลักคิดเหล่านี้เกิดขึ้นจากเหล่าบรรดาอาจารย์ นะครับแล้วก็คนบงการอยู่ต่างประเทศซึ่งไปเรียนหลักคิดนี้มาจากประเทศเยอรมนีเป็นหลักคิดของคาร์ล มาร์กซ์หรือ ลัทธิที่ว่ามาร์กซิสนะครับนำมาใช้ในประเทศไทยและก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยใช้วาทกรรมทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรม democracy หรือประชาธิปไตยเป็นหลักคิดในการต่อสู้ต่อมาผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ราวประมาณปี 2019 หรือ 2020 ก็ใช้หลักคิดและวาทกรรมนี้ในการต่อ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงหนีไม่พ้น เรื่องราวของคณะราษฎร นะครับคณะราษฎรซึ่งเป็นประเด็นตั้งแต่ปี 2563 เป็นต้นมา มีการบิดเบือนประวัติศาสตร์มีการออกมาเคลื่อนไหว นะฮะมีการตั้งกลุ่ม ที่เรียกว่าคณะราษฎร 63 ขึ้นมานะพยายามเรียกร้อง ที่จะให้ประเทศไทยเป็น democracy นะสุดท้ายก็เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นคอมมิวนิสต์นะก็เป็นสหราชอาณาจักรเป็นราชอาณาจักร นะครับเป็นสาธารณรัฐนะก็เรียกร้องไปสารพัดไม่ว่าจะเป็นระบอบประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็น ระบอบ <coughs> คอมมิวนิสต์นะครับซึ่งข้อเรียกร้องเหล่านี้ถูกปรากฏขึ้นในสื่อต่างๆมากมายฮะปรากฏการณ์เหล่านี้เราคงเห็นแล้ว เราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ฮะข้อแถลงล่าสุดนะของญาติซึ่งเป็นลูกของคณะราษฎรนะ มาแสดงการสำนึกผิด ในสิ่งที่บิดาตัวเองได้ทำ นะครับทำการยึดทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ที่ยอมรับว่าเป็นการมิบังควร และก็มีการขอพระราชทานอภัยโทษ หลังจากหนึ่งในคณะราษฎร ได้สั่งเสียไว้ซึ่งก็มี2คนเป็นอย่างน้อยที่มีการสั่งเสียไว้ซึ่งที่ผ่านมาเป็นเพียงข้อเขียน นะครับบทความนะครับในเชิงประวัติศาสตร์แต่คราวนี้นะลูก นะครับญาติซึ่งเป็นตัวเป็นๆเลยเป็นลูกชายนะฮะออกมาพูดถึงการสำนึกผิดที่เกิดขึ้น
โปรดเกล้าให้ได้เป็นนายพลของกองทัพบกนะครับ สำหรับบิดาของผมเนี่ยนะฮะ ท่านชื่อพันตรีเสวกนิรันดรนะครับ ได้รับพระราชทินนามว่าขุนนิรันดรชัยนะ จบจากโรงเรียนนายร้อยนะครับและรับราชการเป็นนายทหารปืนใหญ่สังกัดปืนหนึ่งรักษาพระองค์ ขณะท่านมียศเป็นร้อยโทเนี่ยนะครับ ก็ได้ร่วมกับผู้บังคับบัญชานะคือพันตรีแปลกพิบูลสงครามคือจอมพลป.เนี่ยนะครับแล้วก็พญาฤทธิ์อัคเนย์นะฮะ ทำการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในนามของคณะราษฎร 2475 สายทหารบก ต่อมาเมื่อท่านรับราชการเป็นพันตรีเนี่ยคุณพ่อก็ได้ลาออกนะครับ เนื่องจากว่าคณะราษฎรเนี่ย ได้แต่งตั้งท่านนะฮะ ให้เป็นแม่กอง สร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ และอาคาร ตึกสองฟากของถนนราชดำเนินนะครับ ผลจากการทำงานของท่านอันนี้เนี่ยนะครับท่านก็ได้ สร้างตึกที่อยู่อาศัยของท่านนะเป็นตึก4ชั้นนะครับ ก็อยู่ที่ตรงข้ามกับวังสวนจิตเนี่ยนะ ปัจจุบันตระกูลนิรันดรก็ให้โรงเรียนเซนต์แอนดรูเช่า คุณพ่อเนี่ยได้ เป็นคณะกรรมการของตรวจสอบสมบัติของพระคลังข้างที่นะกับ สมบัติ พระราชทรัพย์ ซึ่งเรียกว่าอะไรสมบัติพระคลังข้างที่กับทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับ ตั้งแต่ปี 2475 นะ ถึง 2491 เนี่ยประเด็นก็คือว่า ก่อนเสียชีวิตเนี่ยนะครับ คุณพ่อเนี่ยได้สำนึกในความผิด ว่าเรื่องแรกสำคัญที่สุดสำหรับชีวิตของท่านเนี่ยก็คือว่า ท่านเป็นข้าราชการทหาร แต่ท่านได้ เสียน้ำพิพัฒน์สัตยา ต่อพระมหากษัตริย์ ประการต่อไปเนี่ยนะครับท่านเป็นกรรมการในการตรวจสอบทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ย ท่านก็ได้ทำเรื่องบางเรื่องที่ไม่บังควรนะครับ ท่านก็สั่งเสียนะฮะว่า ท่านต้องการที่จะ ขอพระราชทานอภัยโทษ แต่คุณพ่อไม่มีโอกาส ปรากฏว่า ท่านได้เสียชีวิตก่อนนะครับ โดยโรคอะไรความดันโลหิตสูงแล้วก็เป็นอัมพาตนะฮะ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระบรมราชานุญาต กราบขออภัย แทนบิดา คือ พันตรีเสวกนิรันดร คณะราษฎร 2475 ซึ่งไม่มีโอกาสแล้ว ผมขอทำหน้าที่แทน พระราชทาน บรมราชานุญาตต่อล้นเกล้าทั้งสามพระองค์ ขอพระราชทานอภัยโทษ ทั้งนี้เพื่อวิญญาณของคุณพ่อผม คุณนิรันดรชัยจะได้ไปสู่สุคติ และความเป็นสิริมงคล จะได้นำมาสู่ครอบครัวตระกูลนิรันดร สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย นะครับ อยู่คู่กับประเทศไทยมา ช้านานนะฮะอยากให้น้องๆเยาวชนเนี่ยได้ศึกษาประวัติศาสตร์ให้ท่องแท้นะครับ ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ กับชนชาติไทยเนี่ยอยู่คู่กันมาตั้งแต่สมัยพ่อขุนบรมนะฮะ ร่วมสร้างบ้านสร้างเมืองด้วยกันมา ตราบเท่าทุกวันนี้นะครับ แม้แต่ ย้อนอดีตไปเนี่ยถ้าเปิดศึกษาประวัติศาสตร์ในสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าประเทศไทยเนี่ยแพ้สงคราม กองทัพสัมพันธมิตรก็เข้ามาสู่ประเทศไทยเต็มหมดนะครับ โดยพระบารมีของล้นเกล้ารัชกาลที่8เนี่ยนะ ท่านได้เป็นประธานในการสวนสนามกองทัพต่อกองทัพสัมพันธมิตรเนี่ยนะเป็นเกียรติประวัติต่อประเทศไทยนะครับ แม้ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะ ก็อยากให้น้องๆเยาวชนเนี่ย ได้ยึดถือพระราชดำรัสของล้นเกล้ารัชกาลที่9นะครับ ว่าการจะ ปฏิบัติต่อ สื่อ การรับรู้ข่าวสารต่างๆเนี่ย นะครับก็ควรใช้ สติรู้คิดปัญญารู้ตัวนะครับ อย่าเชื่ออะไรง่ายๆเพราะน้องๆเยาวชนทั้งหลายเนี่ย เป็นอนาคตของประเทศไทยของชนชาวไทย ซึ่งจะต้องดูแลและรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ตราบชั่วฟ้าดินสลาย มีเหตุผลสมควรอย่างยิ่งที่คุณพ่อสำนึกผิด นะครับ เพราะว่าคุณพ่อเป็นหนึ่งในคณะราษฎรเฉพาะตัวคุณพ่อเนี่ยได้ทำอะไรไว้หลายหลายประการที่ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วบั้นปลาย <coughs> เนี่ย เมื่อท่านสำนึกผิดและจะขออภัยโทษเนี่ยท่านไม่มีโอกาสแล้ว เพราะท่านเป็นอัมพาตนะครับ พูดก็ไม่ค่อยจะได้นะฮะเขียนนี่ไม่ได้ได้แต่นอนร้องไห้ผมเห็นกับตาจำได้
นอนร้องไห้
ครับ แล้วคุณพ่อก็ พูดเป็นคำคุณพ่อบอกคุณแม่เนี่ย บอกว่าที่ท่านเป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะท่านเสียน้ำพิพัฒน์สัตยา
การสำนึกผิดครั้งนี้เป็นการกระทำของทายาทของคณะราษฎรฮะซึ่งเป็นสายทบนะฮะเขาก็แถลงด้วยน้ำตา นะครับว่าบิดาขอพระราชทานอภัยโทษนะครับการกระทำมิบังควรช่วงการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 ถึง 2491 ที่เข้ามาไม่เข้าใจและก็ยอมรับว่าไม่เข้าใจตรรกะของคนรุ่นใหม่ นะครับแล้วก็ขณะที่การศึกษา แนะให้ศึกษาประวัติศาสตร์ให้ถ่องแท้อย่าเชื่ออะไรง่ายๆยันสถาบันต้องดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลนะครับกรุงเทพมหานคร พลโทสรพจน์นะครับนิรันดรบุตรชายของพันตรีเสวกนิรันดร์หรือขุนนิรันดร์ชัยหนึ่งในสมาชิกคณะราษฎร 2475 สายทหารบกแถลงข่าวขอสำนึกผิดแทนบิดาที่ได้กระทำมิบังควรต่อทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มาเป็นของตนเอง เขาได้บอกว่านะครับพระบิดาขณะที่บิดาซึ่งมียศเป็นร้อยโท นะครับได้เข้าร่วมกับผู้บังคับบัญชาเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับ เมื่อ 2475 ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ได้รับแต่งตั้งจากคณะราษฎร ให้ก่อตั้งอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยซึ่งสร้างปัญหามาโดยตลอด นะครับก่อสร้างอาคารบนสองฝั่งนะครับถนนราชดำเนินและได้สร้างสถานที่อยู่อาศัยของบิดาเป็นตึก4ชั้น ตรงข้ามวังสวนจิตรลดานะครับปัจจุบันให้โรงเรียนเอกชนเช่านอกจากนี้บิดาได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการตรวจสอบพระคลังข้างที่ กับทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ตั้งแต่ปี 2475 ถึงปี 2491 นะครับและสมัย นั้นมีสสอุบลราชธานี นะครับ อภิปรายถึงความไม่โปร่งใส นะครับของคณะกรรมการตรวจสอบพระคลังข้างที่นะครับบิดาจึงจับสสนั้นโยน น้ำหน้าตึกรัฐสภาต่อมาบิดาได้ร่วมกับ หลวงธำรง นาวาสวัสดิ์ก่อตั้งธนาคารนครหลวงกระทั่งบิดาได้เป็นประธานธนาคารนครหลวงในเวลาต่อมานะครับซึ่งเขาก็บอกว่าก่อนบิดาเสียชีวิตเนี่ยได้สำนึกผิด นะครับว่าเป็น ข้าราชการทหารแต่ได้เสียน้ำพิพัฒน์สัตยาต่อพระมหากษัตริย์ครับสมัยที่ท่านเป็นคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ได้ทำเรื่องบางเรื่องที่ไม่บังควรแต่ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเรื่องที่ไม่บังควรคืออะไร นะครับแล้วก็ได้เสียชีวิตด้วยโรคความดันโลหิตสูงและก็อัมพาตนะครับ เวลาที่ผ่านมาตนได้ปรึกษาเรื่องนี้กับ พี่ชายต่างมารดาซึ่งต่อมาพี่ชายต่างมารดาก็เสียชีวิต นะครับก็จะนำเรื่องนี้มาเล่าแล้วตัวเองก็ในครอบครัวนั้นก็ไม่ค่อยแข็งแรงเลยเฉพาะหลานๆที่มีอยู่ ไม่กี่คนแล้วนะครับโดยส่วนใหญ่ก็ที่เหลือก็ที่มีชีวิตอยู่ก็อาการพิกลพิการกันหมดนะครับนั่งรถเข็นกันแล้ว นะครับแล้วก็ ท่านเป็นประธานสวนสนามต่อกองทัพพันธมิตรซึ่งเป็นเกียรติแก่ประเทศไทยและอยากให้เยาวชนยึดถือพระดำรัสรัชกาลที่ 9 ว่าการรับรู้ข่าวสารต่างๆควรใช้สตินะครับปัญญารู้ตัวอย่าเชื่ออะไรง่ายๆเพราะเยาวชนเป็นอนาคตของชาติซึ่งต้องดูแลและ ปกป้องรักษาไว้ซึ่งพระมหากษัตริย์และ รักษาบ้านเมืองไว้ชั่วนิรันดร์นะครับซึ่งการปฏิวัติ 2475 นะครับคุณพ่อได้สำนึกผิดในการกระทำ ดวงวิญญาณของคุณพ่อคงไปสู่สุคติผมได้ทำหน้าที่แทนคุณพ่อ และไม่สามารถตอบแทนคณะราษฎรหรือลูกหลานคณะราษฎรคนอื่นได้อย่างไรก็ตามอาจมีโอกาสได้พูดคุยบุตรบางคนของคณะราษฎร นะครับซึ่งก็สำนึกผิดและอยากขอพระราชทานอภัยโทษเช่นเดียวกันแต่ไม่มีโอกาสนะก็เสียชีวิตไปก่อน นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะอะไรประการแรก นะครับในเชิงงานวิเคราะห์ก็เห็นว่า สิ่งที่เห็นในเชิงปรากฏการณ์นี้เป็นการออกมาเคลื่อนไหวของญาติคณะราษฎร นะครับอ่านออกมาเคลื่อนไหวของคณะราษฎรมาขอพระราชทานอภัยโทษนะครับในช่วงปลายปีพุทธศักราช 2563 หลังจากที่เกิดเรื่องนี้มา 88 จะ 89 ปีเข้ามาแล้ว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับเป็นเหตุการณ์เก่าๆที่มีการ เขาเรียกว่าเขียนในประวัติศาสตร์ไว้ว่าญาติพี่น้องคณะราษฎรเองแสดงความเสียใจสำนึกผิด แต่ละคนสำนึกผิดทั้งนั้นก่อนเสียชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทย คุณส่วนทราบไหมฮะว่าการเปลี่ยนแปลงการปกครองในแต่ละประเทศนะครับมักจะเกิดสงครามเกิดขึ้นหลังจาก 2475 ก็เกิดสงครามเกิดขึ้นที่ทุ่งบางเขนนะฮะประชาชนนับหมื่นคนต้องเสียชีวิตจากการแย่งชิงอำนาจ ของคณะราษฎรที่มีพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนาปรีดีพนมยงค์ <coughs> นะครับแล้วก็พระองค์เจ้าบวรเดชนะซึ่งใช้สัญลักษณ์สีน้ำเงินเข้ม นะครับในการต่อสู้กันทั้งมีทั้งพลเรือนมีทั้งทหารบาดเจ็บล้มตายในการแย่งชิงอำนาจครั้งนั้น และหลังจากนั้นเป็นต้นมาประเทศไทยขาดความเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันนะครับที่เราต้องเสียพื้นที่ทรัพยากรนะครับไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุไม่ว่าจะเป็นเหมืองทอง นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันให้กับต่างชาติก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยครับต่างชาติก็เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในถนนหนทางต่างชาติเขาก็มารับเหมาดำเนินการทำในประเทศไทยทั้งหมดเลย <coughs> มาแบ่งเศษเงินนะ บางส่วนให้กับคนไทย นะครับตั้งแต่อดีตตราบจนถึงปัจจุบันนะครับในยุคนั้นเนี่ยนะครับพระมหากษัตริย์ถูกกลั่นแกล้งอย่างหนักถูกทำร้ายถูกโจมตีถูกเล่นงาน ถูกจับพระบรมวงศานุวงศ์ถูกจับเป็นตัวประกันนะครับน่าสงสารมาก นะครับในอดีตที่ผ่านมา นั่นคืองานวิเคราะห์ ในเชิงงานวิเคราะห์ยังบอกอีกชั้นหนึ่งในสถานการณ์ปัจจุบัน นะครับว่าเมื่อคณะราษฎรนั้นนะที่พูดกันเนี่ยบอกว่าสำนึกผิดคราวนี้เจอของจริง นะญาติคณะราษฎรของจริงมาสำนึกผิดของจริง นะครับคงเป็นข้อตอกย้ำว่าประวัติศาสตร์บางส่วนนั้นนะเป็นเรื่องจริงที่ไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมา การเรียกร้องนะครับเดโมคราซีหรือประชาธิปไตย ของคณะราษฎร 63 ณ ปัจจุบันก็ยอมรับเช่นกันนะว่าปัจจุบันได้เห็นเชิงประจักษ์กันแล้วว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องจริงไม่ได้มีการเรียกร้องประชาธิปไตยสุดท้ายเรียกร้องให้เปลี่ยนแปลงประเทศนี้กลายเป็นคอมมิวนิสต์ ดังที่ปรีดีได้มีเคยวางหลักคิดไว้ตั้งแต่ต้น หลักคิดเหล่านี้เกิดขึ้นจากเหล่าบรรดาอาจารย์ นะครับแล้วก็คนบงการอยู่ต่างประเทศซึ่งไปเรียนหลักคิดนี้มาจากประเทศเยอรมนีเป็นหลักคิดของคาร์ล มาร์กหรือ ลัทธิที่ว่ามาร์กซิส นะครับนำมาใช้ในประเทศไทย และก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยใช้วาทกรรมทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรม democracy หรือประชาธิปไตยเป็นหลักคิดในการต่อสู้ต่อมาผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ราวประมาณปี 2019 หรือ 2020 ก็ใช้หลักคิดและวาทกรรมนี้ในการต่อสู้ต่อมานิสิตนักศึกษาในเหตุการณ์ 6 ตุลา 14 ตุลา 16 และ 6 ตุลา 19 เข้าร่วมจับอาวุธกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในป่า นะจนเป็นผรทนะผรทผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับนะต่อมาพลเอกเปรมติณสูลานนท์ราวปี 2520 ใน แผนที่ชื่อว่า 66/23 ในปี 2523 นะครับพลเอกเปรมก็อภัยโทษอภัยให้ จนเป็นที่มาของผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนะจากอดีตจนถึงปัจจุบันผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเนี่ยนะครับก็ออกมาเล่นงาน กลุ่มเยาวชนปลดแอก 63 นะครับที่ไปฟังประวัติศาสตร์บิดเบือนเชื่อนะครับอยากจะเป็นคอมมิวนิสต์บางส่วนก็อยากจะเป็นประชาธิปไตยเหมือนฝรั่งมังค่า นะครับซึ่งปัจจุบัน democracy หรือประชาธิปไตยกำลังส่งผลทำให้เกิดการแพร่ระบาดอย่างหนักเนี่ย ทั่วโลกเนี่ย80 ล้านคนเข้าไปแล้วตายมากกว่า 1.7 ล้านคนจากสิทธิเสรีภาพที่เกินความพอดี นะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นจากต้นแบบของประชาธิปไตยที่กำลังแพร่ระบาดในฝั่งของยุโรปที่เป็นต้นแบบของ การปกครองในรูปแบบประชาธิปไตย นะครับประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยฮะในเชิงงานสังเคราะห์จำได้ไหมครับผมเคยเรียนไว้คำพูดวาจาภาษาที่เขาใช้กันอยู่ณปัจจุบันเป็นหลักวาทกรรมที่เรียกว่า liar ทฤษฎีการโกหกโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง คาร์ล มาร์ก นะครับได้วางหลักคิดนี้ไว้และต่อมาเลนินนำมาใช้อดอล์ฟ ฮิตเลอร์นำมาใช้และมีคนไทยคนหนึ่ง นะครับได้ไปเรียนหลักคิดนี้และเอามาสอนให้กับลูกศิษย์เขาคนนี้เสียชีวิตไปแล้วและเอามาสอนให้กับลูกศิษย์เขาแล้วก็ลูกศิษย์เขาเนี่ยเคยเป็นนายกรัฐมนตรีหนีไปอยู่ดูไบและต่อมาเนี่ยก็ไปอยู่ที่ประเทศเยอรมนีจนถึงปัจจุบัน นะครับไปศึกษาหลักคิดของคาร์ล มาร์ก อดอล์ฟ ฮิตเลอร์เลนิน นะครับที่ถูกนำมาใช้ต่อมาก็เกิดสงครามโลกครั้งที่1เกิดสงครามโลกครั้งที่2คนตายไปมากกว่า 10% ของโลก การเปลี่ยนแปลงการปกครองไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีโซเวียตรัสเซียไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสสงครามที่เกิดขึ้นยาวนานส่งผลทำให้ประชาชนได้รับความเสียหายสภาวะเศรษฐกิจสังคมการเมืองล่มสลายไปหมดเลย นะครับเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เกิดขึ้นในซีเรียนะครับจนถึงวันนี้ก็ยังไม่หยุดหลักคิดคาร์ล มาร์กทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมถูกนำไปใช้ในซีเรียนะครับในไนจีเรียในแอฟริกานะครับที่ผ่านมาประเทศที่เรียกร้อง democracy หรือประชาธิปไตยถูกแบ่งเป็น2คือปัจจุบันนี้คือเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ก่อนหน้านี้มีการแบ่งเวียดนามเป็นเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้แต่เราคงได้ยินรู้จักกับเวียดกงที่สู้กับสหรัฐอเมริกา ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนเรื่องนี้มาโดยตลอดวันนี้คงได้เห็นชัดเจนผมบอกไว้แล้วว่าคณะราษฎรเนี่ยเขาสำนึกผิด นะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้คงเห็นชัดนะฮะสิ่งที่ผมเคยเรียนอธิบายไว้นะครับและสิ่งที่กลุ่มคณะราษฎร63เดินอยู่เนี่ยเป็นหลักคิดที่ถูกชุดความคิดหนึ่งที่เรียกว่า liar หรือการโกหก โกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริงเพราะหลักคิดเหล่านี้เป็นหลักคิดเปลี่ยนแปลงการปกครองให้ไกลเข้ามาทำการปกครองให้คนที่ใส่ชุดความคิดนี้สร้างไอดอลขึ้นมาสร้างความเชื่อขึ้นมานะฮะนักวิชาการที่หลบหนีอยู่นอกประเทศและในประเทศเป็นเพียงกลมือเครื่องมือทางการเมืองนะครับเพื่อสร้างเป็นเน็ตไอดอลนำความเชื่อชุดความคิดเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับสุดท้ายนะครับคนที่เป็นแกนนำเหล่านี้จะถูกกวาดล้างโดยจะกวาดล้างเริ่มต้นนะจะเริ่มต้นจากแกนนำจากแกนนำผู้สนับสนุนหรือผู้บงการหลักในประเทศไทยกำลังเดินอยู่ฮะจับปล่อยและสาวผู้บงการและสุดท้ายผู้ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นนักร้องดารานักแสดงเจ้าเมืองแต่จะโดนกวาดล้างทั้งหมด ตอนนี้ธนาธรก็โดนไปหลายคดีแล้วนะครับแล้วก็ ทรายนะฮะซึ่งเป็นดาราก็โดนไปหลายคดีแล้ว นะครับแล้วก็ยังมีแกนนำต่างๆโดนกันไปรวมทั้งหมดในกรุงเทพมหานครจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติรายงานว่ามีไม่ต่ำกว่า200คดี การกวาดล้างรูปแบบใหม่เนี่ยเป็นการกวาดล้างที่ใช้หลักนิติรัฐแต่การกวาดล้างรูปแบบอดีตก็มายิงเป้านะฮะฆ่าทิ้งหมดเลย ในเชิงงานสังเคราะห์เราคงได้เห็นจากปรากฏการณ์นะครับการแถลงข่าวของลูกคณะราษฎรมันสะท้อนถึงปัจจุบันและแน่นอนฮะ จะส่งผลต่ออนาคตอันเกิดมาจากอะไรพอประชาชนได้เห็นเชิงประจักษ์ นะครับผลล่าสุดการเลือกตั้งที่ออกมาความพ่ายแพ้ของพรรคทักษิณนะครับส่งไป26แพ้ไป16นะครับ ความพ่ายแพ้ของธนาธรส่งไป42จังหวัดปรากฏว่าพ่ายแพ้ทั้งหมดคงเป็นคำตอบชัดเจนว่าหลังจากนี้พอทุกอย่างตกผลึกเป็นเกล็ด เขาเหล่านี้จะถูกกวาดล้างทั้งหมดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของลูกข้าราษฎรญาติพี่น้องราษฎรทรัพย์สินที่จะคืนหรือไม่คืนเนี่ยเป็นเพียงปรากฏการณ์เท่านั้นแต่มันบ่งบอกจากอดีตมันบ่งบอกปัจจุบันและแน่นอนจะบ่งบอกอนาคตว่าฟันธงได้เลยจะโดนกวาดล้างในรูปแบบที่เรียกว่านิติรัฐนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือราชามีองค์ราชัน ผู้อดทนทุ่มเทบากบั่นเติมความฝันให้แผ่นดินควานทองเนื้อดินทั่วทินไปถึงพอเป็นที่พึ่งของไทยทั้งพ้องให้รักใครสามัคคีปรองดองเดินตามคันลองของความพอเพียงทรงพระเจริญ อยู่ยิ่งยืนนานทรงพระเกษมสำราญตลอดกาลตลอดไป เหนือแดนสยามธานี เวลานี้ดอกไม้อบอวล ศูนย์รวมใจไทยทุกส่วนคือพ่อของเราพระเจ้าอยู่หัว
เหนือกล้าวกระหม่อมขอเดชะในวาระนี้คนไทยทั่ว ประเทศไทยรวมใจรวมตัวเปล่งคำจงรัก เรารักในหลวง
ทรงพระเจริญ อยู่ยิ่งยืนนานทรงพระเกษมสำราญตลอดกาลตลอดไป
พ่อหลวงในดวงใจ พ่อมีแต่รักพ่อมีแต่ให้ พ่อคิดพ่อสร้างพ่อทำเรื่อยไป หนักเพียงใดพ่อไม่หวั่น อุปสรรคพ่อไม่ท้อ พ่อเดินต่ออย่างมุ่งมั่น ด้วยความรักความผูกพัน พ่อไม่พรั่นทุกพ้องภัย ในยามที่เราหลับพ่อเรานั้นยังตื่น ยืนเคียงข้างอยู่ทุกวันคืนพ่อคิดถึง แต่ลูกหลานไทย สายทานแห่งความรักของพ่อไม่เหือดหายทุกก้าวที่พ่อย่ำไป พ่อให้รักนำทาง พ่อไม่เคยบอกให้รักพ่อแต่พ่อพร่ำบอกให้รักกัน คำสอนของพ่อเรานั้น ให้นานเท่านานลูกจะไม่ลืมทรงสถิตในดวงใจ ไทยทุกดวง โอ้พ่อหลวง ในดวงใจ สายทานแห่งความรักของพ่อไม่เหือดหายทุกก้าวที่พ่อย่ำไป พ่อให้รักนำทาง พ่อไม่เคยบอกให้รักพ่อแต่พ่อพร่ำบอกให้รักกัน คำสอนของพ่อเรานั้น ให้นานเท่านานลูกจะไม่ลืมทรงสถิตในดวงใจ ไทยทุกดวง โอ้พ่อหลวง ในดวงใจ โอ้พ่อหลวง ในดวงใจ